วันนี้นะคะดีเดย์จับแล้วก็ปรับแล้วนะคะสำหรับรถตู้โดยสารที่ต้องไม่เกิน สิบสาม ที่นั่งค่ะ โดยพบว่าที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่เนี่ยนะคะมีทั้งที่ปฏิบัติตามกฎแล้วก็มีทั้งที่ยังเพิกเฉยอยู่ค่ะ
ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะบรรยากาศวันแรกค่ะที่กรมการขนส่งทางบกเริ่มบังคับใช้กฎหมายให้รถตู้ปรับเก้าอี้ผู้โดยสารต้องไม่เกิน สิบสาม ที่นั่งหากตรวจพบว่ามีการฝ่าฝืนคำสั่งปรับทั้งคนขับแล้วก็ผู้ประกอบการค่ะหลังจากที่มีการผ่อนผันในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้วนะคะในส่วนของสถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่แห่งที่สองหรือว่าคิวรถตู้ตลาดเกษตรอำเภอหาดใหญ่ค่ะตรวจสอบแล้วพบว่ารถตู้โดยสารมีทั้งที่ปฏิบัติตามกฎหมายปรับลดเก้าอี้เหลือ สิบสาม ที่นั่งถอดเก้าอี้แถวหลังออกนะคะเพื่อให้มีช่องว่างเป็นทางเดินแต่ยังมีรถตู้อีกหลายคันค่ะที่ยังมีที่นั่งเกินกว่าที่กำหนดแม้จะมีการตรวจจับเป็นวันแรกทั้งนี้เจ้าของรถแล้วก็คนขับบางคนให้เหตุผลว่ายังไม่ทราบว่าจะมีการเริ่มจับปรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะในขณะที่บางคนบอกว่ากำลังอยู่ระหว่างดำเนินการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าต้องเข้าคิวรอทางร้านค่ะเพราะต้องทำเบาะใหม่แล้วคิวก็ยาวแต่ก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎดังกล่าวในขณะที่ผู้ประกอบการรถตู้แสดงความคิดเห็นว่าทางภาครัฐควรมีมาตรการในการช่วยเหลือในเรื่องของส่วนต่างรายได้ที่หายไปจากการลดจำนวนที่นั่งลงค่ะเช่นการเพิ่มค่าโดยสารหรือว่าในเรื่องของภาษีอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆโดยเฉพาะการคาดเข็มขัดนิรภัยของผู้โดยสารก็พบว่าคนขับรถตู้แล้วก็ผู้โดยสารส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ